โอ้ยระวังครับ เอาครับจังหวะนี้เป็นทางลงของทางฟีฟ่า โอ้โห เอาครับโอ้โห มาครับหนึ่งหนึ่งได้เปล่า ยังติดอยู่นะครับ ไปจังหวะนี้ไปนานนะครับจังหวะนี้รอดหลุดเอาลงลงก็เปล่า ไล่มาแล้วไล่มาแล้วไล่เอาหลุดแล้วโอ้โห ไล่ไหม ไปครับตอนนี้ฟีฟ่าเขาต้องการที่จะสกอร์หนึ่งศูนย์หรือเปล่า ศูนย์หรือเปล่าหาหรือปลาหมึกเอา ได้หรือเปล่ามาเติมมาแล้วหนึ่งตัวเติมมาแล้วสองตัวจังหวะนี้ยังไงครับอ้าวต้องเล่นเร็วแล้วจังหวะนี้หลุดหรือเปล่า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 เปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหล็อกเราอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งยังไงอีกทีหรือเปล่าอีกทีหรือเปล่า ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ เอส ซี บี เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เรามาอยู่กับทีมงานน้องๆสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับโอ้ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างสบายดีไหมฮะ สบายดีนะทุกคนสบายดี วันนี้แชมป์ไหมวันนี้ แชมป์เหรอแชมป์อีกแล้วเหรอ กายหงิดสองสวัสดีพี่บานครับผมโอ้โหไม่เจอกันนานนะพี่ช่อง YouTube ช่องใหม่บานกินโชว์ <laughs> ทุกวันนี้มีเมนูล่าสุดจะกินอะไรอีกไหมฮะ
ทุกวันนี้ครับไม่มีตังค์ทำครับ
มี มีเมนูกินหมาไหมพี่มีไหม
เฮ้ย
<laughs> ไม่น่าจะมีฮะ
มีครับมีแต่ตรงนี้ครับหมาจากปากเขาครับหมาจากปาก
<laughs> นี่ตับเด็กเลย ไงแช็กกี้คนกินผีวันนี้
ตื่นครับ
เพิ่งตื่นนะ โอเคไหม
ครับ
โอเคนะเชียร์ทีมอะไรวันนี้เชียร์ทีมอะไร
เอช จี บี ครับ
เอ้ยชัวร์นะไม่ใช่เชียร์ทีมอื่นนะ โอเค
ตอนนี้เราทำการวอร์ม
ครับ
ล่าช้านิดนึงครับ
วันนี้เราจะเอาสักกี่ศูนย์ดีครับพี่บาวเนี่ย
สองศูนย์อย่างแน่นอน
อ๋ออย่างน้อยต้องมีแชมป์นะสำหรับรายการนี้นะครับ
เรามีแชมป์ครับมีแชมป์ครับ
โอเค
โอเค
ตาครับดูดีๆมีประตูให้เห็นครับของทางด้านโชคบูรพาสูตรไหน ประตูได้ทุกกรณีนะฮะบางทีมนำเยอะๆแล้วก็ทำ
ครับตอนนี้ STB กำลังทำการวอร์มนะฮะสองคนหลังตัวจี๊ดเลย อ่าตอนนี้กำลังเริ่มแข่งแล้วนะครับ จัดไป อ๋อครับเริ่มแล้วนะฮะ ตอนนี้ไมค์เขากำลังไล่เหรอ ยิง ตาเปล่า โอ้โห กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับผมมาเต็มจัดเต็ม
เอส ที วี เหรอ
เอาตอนนี้ไปครับมา ยังมีคนตัวซ้อนได้อยู่ รู้สึกว่าทางฟีฟ่าเริ่มกดดันหนักแล้วจากทางฝั่งของเราได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ฮะ โอ้ระวังครับ
ดูอย่างนี้ในชุดเสื้อสีเขียวๆนี่
เอาน้อย
ลูกใครหลานใครดูกันเองครับเบอร์แปดนี่เป็นนภสินครับเบอร์สิบเป็นอาคาวิน ผู้รักษาประตูปันวัฒน์
เอาตอนนี้ไมเคิลกำลังยกเข้าไป
หมายเลขสิบสี่บรรณาธิกรเกียรติ
อยู่ที่กากอกิดทอดได้หรือเปล่าครับ
หมายเลขสิบสามพัชรวัฒน์หมายเลขเก้าปรวีพีรพลหมายเลขแปดนี่เป็นทีสุภกฤษหมายเลขสี่น่อน
ได้ฟาวล์ ฝั่งฟีฟ่าได้ฟาวล์ มาครับ ฟีฟ่า ต่อเนื่อง
รัชตะนะหมายเลขสิบสองนี่เป็น
เอาครับตอนนี้
และหมายเลข
เติมเข้ามาเปล่า
มิตรสิริพงศ์ครับนี่คือรายชื่อของน้องๆนะ
เอายังไงฮะหรือลมพัดหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โห เอาฮะจังหวะนี้เป็นทางหลวงนะฟีฟ่าเบียดได้หรือเปล่าโอ้โหกองหลังเราแน่นนะ
เอก
ไล่ฟาวครับ
ปรวี
ไมคอนล่าขึ้นมาจี้มาล็อกหลบกระชากมาสามตัวจ่ายผ่านแบบนี้
ลูกสูตรนี้ครับของทางด้านหมายเลขสิบครับอาชาวิน
ออกฝั่งขวา จ่ายเลียดมาฮะโอ้โหไม่มีเพื่อนมาซ้อนนะครับ
อาชาวินของทางด้านสิงห์ครับมาปั่นฟรีตรงนี้ติดกองหลังครับโอ้โห ไอ้ที่ติดเนี่ยไม่อยากให้ติดหรอก
เอาฮะตอนนี้ STB เราเริ่มที่จะบุกขึ้นมา
ไหนเฉยหรอก
ห้านิกร้อยฮะฟีฟ่าสวนขึ้นมาอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว
เอา
อย่างรวดเร็วเอาละครับจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยฮะ
ทันเลย
เอาครับตอนนี้ มาแล้วครับ
เอาครับจังหวะนี้เป็นการ
ลื่นเล็กน้อยลื่นเล็กน้อย
แถวสองยังอยู่ที่ทางด้านของ
ไมคอนจังหวะนี้โอ้โห
แสนสิริ ไม่ตัวแก
ทางฟีฟ่าเขาหลังเยอะครับ หาเล็กน้อยฮะไมคอนบล็อกอยู่ไม่อยู่ฮะไปแล้วครับฟีฟ่าสวนขึ้นยาวๆสวนขึ้นยาวๆวิ่งแล้วจังหวะนี้สับอย่างเร็ว เอาครับตอนนี้ล้มแล้วนะอ้าวเปลี่ยนเซตสองลงมาครับเชมเชม โอ้โห มามา เอาครับโอ้โห โดนดีดนิดเดียวฮะแค่สะกิดนิ้วไปก็เรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งได้เปล่า ยังติดอยู่นะครับ ติดไหม อ่าได้ฟาวก่อนนะ เล่นเร็วไหมฮะ เอาเอาฮะตอนนี้ ได้ไหมครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะ โอ้โห ดูดิของทาง STB เปิดขึ้นมายาวๆเปิดขึ้นมายาวจังหวะนี้ไปนานะครับจังหวะนี้รอดหลุดอ้าวลงลงก็เปล่าเย่งฟาวอ่ะนะฮะฟาวครับผม
โดนไป
ลูกฟรีคิกนะครับ
ของทางด้านโจ ลิเอ
มงสกัดได้ฮะ
ทางด้านของแสนสิริแม่
โอ้ตอนนี้คนดู STB เยอะมากครับจังหวะนี้ได้หรือเปล่าหลุดไปแล้วโอ้โหยังเกี่ยวไว้ได้อยู่นะ เชม ดีไปสกายนะจังหวะนี้
วันนี้
ไล่มาแล้วไล่มาแล้วไล่เอาหลุดแล้วโอ้โหตัวเขาออกมาแล้วบ้างหลุดแล้วบ้างโอ้โห กองเชียร์เนี่ย ไม่ไหวอะ
ดึงลูกนี้สวยครับ
ผ่านไหม
ยังเป็นการหลุดของ
ผ่านไหมไม่ผ่านครับ
โอ้ลูกนี้แล้วมาที่
ไล่ไหม
เอาแค่สองเลย โอ้โห นะครับเปิดผ่านหน้าประตูไปเลย
หมดหมดเวลาครับ หมดเวลา มาอยู่กันในครึ่งหลังต่อนะฮะ
วันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านที่มาร่วมชมร่วมเชียร์
เอสบี มาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับจากฝั่งขวานะ
เป็นกำลังใจให้ลูกมีอะไรต้องแก้ไขต้องรีบแก้เลยนะฮะ
เอาละตอนนี้
ออกจากบ้านมาวันนี้พนักงานมาเตรียม
ไล่ไปครับ จากน้องไมคอนนะกำลังเกี่ยวอยู่ครับผม
ปกติปกติจะบรรยายเกมนี่คือ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถือว่าเกมเราได้เปรียบต่อเนื่อง
โอ้โหมาบรรยายเกมคุยเกมกับน้องๆลูกหลานในภาษาพูดแต่ละคำนี้
ครับโอ้โหฟีฟ่าอะคาเดมี่ตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาแล้วเอาละเกียร์อีกทีนะครับเอาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เหนื่อยมากเลย
เดี๋ยวยังเป็น
เขาบอกว่าเมื่อเช้ามาคุย
ฝ่ายได้เปรียบ
ไป
แล้วก็ฟาวอะไรหรือเปล่าครับผม
ตรงนี้ ท่านไม่ด่าผมไม่มีมารยาครับ
ยิงครับไปเข้ามาโอ้โหกล้องจับไม่ทันเลย
มีมือแล้วต้องทำเป็น
ไปไหนแล้วทีนี้โอ้โหตามจับไม่ทัน
ในขณะนี้นี่คือเริ่มการแข่งขันครึ่ง
เอาครับตอนนี้ มาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้
จบจากคู่นี้แล้วคู่ต่อไปเตรียมตัวของ
ว กองหลังเราเอาอยู่ครับผมเอาอยู่หรือเปล่าอะไรฝ่าครับผม
สุรางเก้าไปหา
เล่นเลยทันที สองครึ่งนาที
ที่หนึ่งพบกับทีวีบ้านสวน
ไปแล้ว ตอนนี้
ส่วนสนามสอง
กองนำอยู่หนึ่งศูนย์ไปฮะจังหวะนี้กองหน้า
อีเอ็ม
พาเข้าขวา
คอสามนะครับพบทางด้าน
ยิงหรือเปล่ายิงหรือเปล่าสองศูนย์ โอ้โห โอ้โห
สนามสองนี่คือ เอส ที บี
เอส ที บี นำ FIFA Academy
แล้วแม่ นี่ครับคือสถานการณ์เอีย
Academy ฮะตอนนี้ฟีฟ่าก็รีบเล่นเกมเร็วครับผมแต่ว่า
เสื้อสีชมพูนี่คือทางด้านของแสนสิริอะคาเดมี่
ตีขึ้นมา
สถานการณ์ตอนนี้สีชมพูครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์
ไปครับตอนนี้ฟีฟ่าเขาต้องการที่จะสกอร์หนึ่งศูนย์หรือเปล่า ศูนย์หรือเปล่าโอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห ยึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บจึบจับ
เสื้อแดง
ทับพับ เอาเจมเชม
เสื้อสีแดงๆนี่คือปีฟีฟ่า
เกมมันกำลังสนุกครับจังหวะนี้โอ้โหเกี่ยวอยู่แล้ว
น้ำเงินก็
ขาหรือปลาหมึกเอ้า ได้หรือเปล่า โอ้โหไม่ผ่านครับ super save จังหวะนี้น้องแดนเนี่ยรับอยู่ครับผม เอาละครับฟีฟ่าคาเดมี่หลุดมาหนึ่งตัวเติมมาแล้วหนึ่งตัวเติมมาแล้วสองตัวจังหวะนี้ยังไงครับ อ่า STB กี้แขนพี่จะดำแล้วแค่
อนุชาเปิดลูกนี้เข้าไปที่หมายเลขสิบเอ็ดครับ
ได้หรือเปล่าแล้วก็ยังว่านี่ละได้หรือเปล่า โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับเนี่ยโอ้โหดูดูโอ้โห สุดยอดไปเลยสามสุดกองเชียร์นี่มาสนุกกับคนเรียกกองเชียร์เนี่ยแหละครับได้เหรอ ติดปุ๊บโยนปั๊บโอ้โห จังหวะนี้มันต้องเล่นเร็วแล้วต้องเล่นเร็วแล้วจังหวะนี้หลุดหรือเปล่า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  ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่ายังไม่ได้ละ
เป็นจังหวะสวนกลับมาของทางฟีฟ่าบ้าง
ยังไม่ไปไหนฟีฟ่าสวนขึ้นมา ฟีฟ่าสวนขึ้นมาแล้วโอ้โหตัดบอลได้อย่างสวยงามจังหวะนี้โอ้โหล็อกเราไปอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งยังไงอีกทีหรือเปล่าอีกทีหรือเปล่าโอ้โหนี่จะข่าวสวยนะ
ฟีฟ่าโอ้โห ลูกนี้ ไม่พลาดครับ
บอลอยู่ไหนน่ะ
ไม่ต้องขอครับไม่ต้องมาสนใจกับประตูกับประตูที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาครับ
หาบอลไม่เจอ เอามาอีกแล้วมาอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งชุด
เพียงเยอะที่สุดกับการเวลาที่เหลือเท่านั้นพอ
ยิงไหม เปิดใจเพื่อสวยโอ้โหตัดไม่ทันนะจังหวะนี้
เสียวอ่ะ
ฟีฟ่ารีบสวนขึ้นมาทันทีเลยจังหวะนี้ไม่รอใครไม่รอใคร
เอาละครับ โอ้โหแกเล็กแกวิ่งคือหมายเลขสิบห้าของทางด้าน
บางบอลนะ เรียบร้อยครับดีไปไกลๆยาวๆ
ทีบี นะครับทุกคนลุ้นจังเลย
เอาอีกแล้วฮะเอสตอนนี้ เอส ซีบี
ลูกไม่
ตัวข้างหลังนี่เราจะครองเกมได้มากขึ้นนะ
เอาละออกกับด้านขวาของทางด้าน
สกอร์ที่มันตีตื้นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มีกำลังใจมีน้ำมีกำลังใจมีกำลังใจแล้วเราเข้ามาเราเข้ามาเราเข้ามามาไหวเปล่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 าโอ้ยออกไปเลยครับผม
ฟีฟ่ามาแล้วครับฟีฟ่าครับ ไปนิดเดียวออกไปครับหมายเลขเก้า
เคหะนวนครสามนะครับพบวัดกู้จูเนียร์เอนะครับ ขอให้นักกีฬาเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ฟีฟ่าคาเดมี่
วัดกูนี่ชุดบีเมื่อเช้านี้ก็เกิด
บอลตัดบอลอย่างรวดเร็วจังหวะนี้มาก็เยอะแล้วโอ้โห
ลูกนี้ประตูที่สี่ครับ
มาแล้วครับผม สี่ศูนย์
ให้ทีมขึ้นนำสี่ศูนย์ครับไม่เป็นไร ทีม
ซุปเปอร์เทนหรือเปล่านะเบอร์สิบของ
ทีวี ดูสิ นันทัศน์นพคุณพานุพงษ์คำคมิน
จังหวะนี้ไปรับ
วีรพัฒน์กิติภพพิสรุภูมิน
ยิงกันทันที
ไหม ไมคอนทำไมเขียนภาษาอังกฤษ มันพูดไทยได้ไหม
เอาเกี่ยวเกี่ยวได้ด้วยเกี่ยวได้ด้วยยิงหรือบาปจ่ายเพื่อนครับผม
เดเมียน
โอ้โห
กีฬา
ยิงติดบล็อกของกองหลังอยู่แล้ว
โอ้ มันมีฝรั่งมีคนที่ส่งมาด้วยเหรอ
เอาแล้วมาแล้วมาแล้วฟีฟ่ามาแล้วฟีฟ่าคาเดมี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้
ถ้าหิวนะครับอาหารการกินเรามีตลอดงานนะครับ แจกหรือขาย ของขายนะ
ว
น้ำแข็งแจกฟรีครับน้ำแข็งฟรี เอ้านี่
อ้าว โดนไม้แดงครับผม
ไม่ใช่บัตรที่ยกให้อ่ะ แสงสิริหนีไปเป็นสองหนึ่งเหมือนเดิมครับ
ตอนนี้สถานการณ์เรา เสียเปรียบครับขาไปหนึ่งตัวนะแต่สกอร์ก็ยังยังนำอยู่นะครับ
สี่เนาะ
ต้องคอยป้องกันไว้ให้ดีจะได้ไหม
โอ้ยมันยืนเหมือนโรนัลโด้เลยอะซ้ายหรือขวาครับลูกนี้ เท้าซ้ายครับลูกนี้ปั่น
ยิงไหม เปิด
แม่ติดกำแพงครับยังอยู่ที่ทางด้านของ
ติดกำแพง
ครับลูกนี้มาที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ ไอ้นี่ สั้นๆวันนี้ของการแข่งขัน
เอาครับ
แล้วก็จะจบไหม
เสียมา
คือคือการแข่งขันกัน
ผู้จัดการทีมโค้ชทุกทีมนะครับในกรณีที่โดนเหลืองแดงนะครับ โดนเหลืองแดงนะครับ
ยังเป็นยังไงฮะ
ในรอบนี้ไม่สามารถลงได้นะครับ
เอาแล้ว
นี่หมายความว่า
เอาแล้ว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 
อ๋อ
คนไหมมีคนครับ
โดนนัดไหนก็ตามแต่แต่ถ้าถ้าเกิดพอพอข้ามรอบแล้วเราจะเราถ้าถ้าโดน ถ้าโดนใบแดงในรอบไหนฮะหากรอบนั้นจะหมดสิทธิ์ลงแล้ว
ได้ไหม
ไหนนะไอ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  ชื่ออะไรนะเดเดเนียนพรหมพัฒน์เหรอ
เอสซีบีไปแล้วครับ
มันหล่อเหรอครับเนี่ย นะ เขาว่ามันหล่อให้เดเนียน
โอ้ยไม่เต็มข้อครับผม ยังล้อนหลอก
เราก็ลุ้นกันครับว่าทางด้านของ FIFA Academy นี่จะตีเสมอได้ตอนไหนครับหมายแล้วครับหมายเลขเก้า
ลงแล้ว
โอกาสเลยครับมาใหม่ครับทางด้านของ
เอาอีกแล้วฮะโอ้โหล็อกลงไปแล้วหนึ่งตัว
เอสทีวี หมายเลขเก้าแกคล่องจริงๆครับดึงดึงเปิดมาที่หมายเลขหกด้านขวา
อีกสองตัวไหม สายได้อยู่
ซ้ายมาครับดึงโอ้โห
ลงไป
จะไปตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ได้ไหมไม่ได้ไม่ผ่าน
สามหนึ่งเตะ สามคนต่อหนึ่งคนเศษเอามาใหม่แล้วก็
หมดเวลา
กรรมการก็ไม่ให้โอกาสของ FIFA Academy อีกต่อไปครับจบตรงนี้ครับ FIFA Academy ให้เกียรติแพ้กับทางด้านของ STB ไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับ
แสนสิรินะครับมาในชุดเสื้อสีชมพูทางฝ่ายทางชนะกันมาแล้วครับ
หัวไป
อย่าแล้ว
สิบสามของ
อย่าแล้ว
โอ้โหเกี่ยววิ่งเร็วอ๋อไม่
เอาอีกแล้วเหรอมาแล้ว
โอ้โหสั้นแม่ไม่มาแล้วมาดีฮะ
อย่าครับผม
เอาใหม่ครับแสนสิริเปิดมาที่หมายเลขสิบสามโอ้โห